วัสดีเกินไปด้วยนะครับ เอ้ยครับก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ซีรีส์ Minecraft สอนสร้าง เอ้ยซีรีส์ Minecraft สอนสร้าง เอ้ยซีรีส์สอนสร้างสิ่งตกแต่งใน Minecraft นะครับ <laughs> จะ part ที่แล้วเราสร้างไอ้นี้ไปนะครับเนี่ย part นี้ผม ก็จะมาสร้างนะครับ แต่ก่อนอื่น ผม ขอ ลดเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้บ้านในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงเพลงไหมแต่ว่าในคลิปเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ปรับเสียงนิดหน่อย เพราะว่ามันสั้นหนวกหูซะเหลือเกิน แล้วกดผิด ขอลดเสียงในนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์อันแรกจะยังไม่ใช้อะไรทั้งสิ้น นะครับ อันแรก จะ ตรงข้างล่างสุดเนี่ยใส่บล็อกอะไรก็ได้ใส่ บานบล็อกอะไรก็ได้ เอาของแล้วก็วางคอนกรีตสีดำ จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางแป้มเหยียบ แล้วก็เอาปุ่มแล้วก็ พรม สีเทา นะครับ ปิดส่วนเกินออก นะครับ แล้วก็ เอาบล็อก พรม สีเทา มานะครับ แล้วก็ บานบล็อกอะไรก็ได้มาหนึ่งบล็อก แล้วก็บานธงอย่างนี้ครับ จะได้เป็นโซนประมาณนี้ครับ แล้วก็บานทุกฝั่งเลยครับ บานทุกฝั่ง แล้วก็อุด แล้วก็ทำอย่างนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ขอปรับก่อนนะครับ มันกลางคืนเนี่ยวิสัยทัศน์ กบนหินเนี่ยมันจะ แย่มากเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็วางปุ่มไปเมาส์นะครับเมาส์มีสองอัน เวลาเล่นก็ปั๊บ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  ประมาณนี้นะครับ เหมือนโทรทัศน์เลย แล้วนั่นเนี่ยเป็นโต๊ะบาร์นะครับ โคตร ก็ถือว่าแหละเลเวล2มันจะไม่เหมือนเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้นี้ด้วยนะครับ คราวนี้จะมีพวก หุ่นเข้ามา เริ่มมีหุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ หมวกเด็กแบบไอ้ใดๆนะครับเรียกอะไรก็ไม่รู้ผมลืม แล้วก็ให้เราทำการขุดดินลงไป1บล็อก แล้วก็บานเจ้าหุ่น นะครับ แล้วก็บาน1บล็อกแบบนี้ แล้วก็บาน1บล็อกแบบนี้ แล้วก็ใส่หมวกให้มันจะได้แบบนี้ แล้วก็วางปุ่ม หรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถใช้งานได้ ก็จะได้รูปร่าง ส่วนประมาณนี้ ให้บานตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ ขุดออกไป แล้วเวลา ทำอะไรก็ <laughs> โคตรเหมือง นะครับ อันต่อมาต้องมีโล่แทนนะครับ โล่แทน บานมา4บล็อก 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6บล็อก วาง1บล็อก วาง6บล็อกนะครับ ไม่ใช่4บล็อก แล้วก็บานหุ่นให้มันเอียนเอียน ไม่ได้ครับ ให้มันเอียงเท่ากัน ก็จะได้เป็น รูปร่างรูปทรงประมาณนี้ นะครับ ก็ให้เราทำการวางบล็อก อะไรก็ได้ไปปิด ใส่พวกหุ่นนะครับ แล้วก็ สงสัยผมว่าผมทำผิดนะครับ ขอลองแก้ไขก่อนนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ช่างหัวแม่มัน อันที่3เนี่ยไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ มันพลาดนะครับ ผมว่า จริงๆมันทำได้แหละครับ ผมว่า จริงๆมันทำได้ครับ ผมว่ามันต้องทำแบบนี้เนี่ยครับ แล้วก็ปรับท่าทาง ให้มันเป็น ทรงไอ้นั้นนะครับ มันมีอยู่ทรงหนึ่งเนี่ยครับ มันก็จะ ถือโล่เป็นท่าประมาณนี้ มันมีท่าอื่นไหม หรือท่านี้ได้ ท่าป้องกันตัวนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เขาบอกนะครับ เอาแต่ท่านี้นะครับ แล้วก็ วางแบบนี้2บล็อก ตรงนี้เนี่ยตรงกับแผนเนี่ยบล็อกอะไรก็ได้ นะครับ แล้วก็วางต่อขึ้นมา1บล็อกตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้บล็อกอะไรก็ได้ครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็ออกมา3บล็อก นะครับทำแบบนี้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ ทำแบบนี้ครับ ทั้งหมด4บล็อก นะครับ แล้วก็วางบล็อก ไอ้นี้สีดำ ปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็วางปุ่ม อันข้างหน้าด้วยครับ จะยากนิดนึงครับ แล้วหุ่นมันก็จะหายนะครับ ทิ้งไว้เพียง ชาตินะครับ ดูครับ มันดันออกมาแล้วมันจะสวยมากครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ทำแบบนี้ครับ แล้วก็หลังจากนี้มันก็จะได้ เป็นประมาณ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะครับ มันจะออกแนวโทรทัศน์นิดนึง และให้เรามาตรงข้างหลังนะครับ ข้างหลังของจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ให้เรามาอุดตรงจอ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องเสียงเป็นของตกแต่ง ของเจ้าคอมพิวเตอร์ เลเวล2ก็แง่นะครับ มันเป็น แค่เลเวล2มันก็จะ ไม่เหมือนคอมพิวเตอร์นิดนึงครับ ว่าไหมครับ รู้ไหมมันเหมือนอะไรครับ สิ่งที่มันเหมือนก็คือ จอมอนิเตอร์ เหมือนตรงไหน ผมจะมีคลิปสอนสร้างภูเขาแล้วก็คลิปสอนสร้างนู่นสอนสร้างนี่ว่าไหมครับช่วงนี้ผมทำแต่คลิปสอนสร้างอันนี้คือคลิปที่2นะครับ ไม่ใช่หมายถึงคลิปที่2ของซ่อนนะครับที่คลิปที่2ที่ลงนะครับ เพราะช่วงนี้แทบไม่ได้ ลง นายอะไรเลยนะครับ ไม่ได้แถลงอะไรเลยนะครับใจเย็นใจเย็น อันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะครับ แล้วก็ปิด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบ ลิ้นพันกันแล้ว เอ้ยบิดน้อมบาร์เหรอทุกคน บิดน็อตเอาเป็นตัวไหนดีครับ เอาเป็นอะไรดีนะ เจ้าบิดน้องมาครับ นอน บิดน็อตเอาเป็น MEC ดีกว่าครับ บิดน็อตบอกกูเป็น MEC ตอนไหน จู่ๆบิดน็อตก็เป็น MEC เฉยเลย อันนี้บิดน็อตนะครับ เฮ้ยบิดน็อตสวัสดีบิดน็อต เฮ้ยสวัสดี ทำไมเสียงนายเป็นแบบนั้นล่ะ ไม่รู้ฉันกินยาอมอะไรก็ไม่รู้ ชื่อยาอมอะไรเหรอ ยาอมตาซุยเสียน อ่ะมันยาลม บิดน็อก บิดน็อตนายไปเป็นชาวนาตอนไหนเนี่ย ไม่ฉันไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเสียงบิดน็อตมันแปลกๆมันเสียงไก่บางคน อันนี้คือเสียงของสังจริงๆเสียงเปลี่ยนเอแล้ว เอ้ย ก็สังเกตเนี่ย หน้าตาก็เหมือนลุงอีตาเขียวเขียวมึงต้องตายเพราะว่าตาเขียว ตายซะ ก็หานายตาเขียว สมัยรับรองคนตาเขียวเขาจ้องนี้อะไรวะ แกก็ตาเขียวนะแต่ฉันเป็นกันนานนะ อ๋อก็ได้ ฉันจะไว้ชีวิตนายนะ เดี๋ยวนายก็ต้องสัญญาว่า นายต้องไว้ชีวิตฉัน เข้าใจไหม บิดน็อต โอเคเข้าใจ เล่นมาเยอะแล้วครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ